สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดู ต้น ที่เป็นท็อปนะครับ เน่าคอดิน ลำต้นเป็นท็อป โคนเน่าคอดินครับ รอบโคนเลย นี่ครับวิธีรักษา ก็คือขุดดินออก จาก รอบโคนเลยนะครับ ให้ถึงราก ขุดให้ถึงราก นี่นะครับราก ก็คืออย่าให้ดินมากลบลำต้น ถ้ากลบลำต้นเขาก็จะเน่า ห้ามเลยครับ ถ้าดินกลบลำต้นก็คือเน่าทันที ก็คือให้ดินอยู่แค่ราก หรือไม่ก็ให้รากลอยไปเลย แต่ก็ไม่ต้องลอยมากนะครับ ก็คือลอยอยู่ประมาณเห็นราก เขา อันนี้ท็อปเป็นท็อปก็คือลูกทุเรียนที่เป็นท็อป หล่นลงมาแล้วก็มาโดน ตรงนี้ ลามเลยครับ รอบต้นเลยนะครับ อันนี้ นี่รอบต้นเลย อันนี้รอบต้นเลย นี่นะครับ รอบต้นจนแขนงใหม่ขึ้นครับ เนี่ยตอนนี้หายแล้ว ผมทายาไว้ ทายารักษาไว้รอบต้นเลย ตอนนี้เริ่มฟื้นแล้ว อันนี้คือ ที่เขา ไม่สบายอยู่ตอนนั้นนะครับ แขนงใหม่ งอกขึ้นมาแล้ว จนโตขนาดนี้นะครับเนี่ย แขนงใหม่ เนี่ย ผมปล่อยไว้ว่าถ้าไม่หายก็คือจะตัด ทิ้ง จะตัดตรงนี้ทิ้งเลย จะตัดตรงนี้ทิ้งเลย เนี่ยครับ อันนี้ก็คือหายแล้ว ยอดเดินแล้วครับ ยอดเดินแล้ว ยอดเดิน นี่ครับยอด เนี่ย นะครับ ยอดเริ่มเดินแล้ว ก็ เป็น แนวทางทิศทางที่ดีครับ ก็คือน่าจะหายเลย ถ้ามีปัญหาอย่างเงี้ยดอกเขาจะมา นี่ครับ เนี่ย ต้นมีปัญหา จะมีดอก นี่ครับ ก็คือยอดเข้ามาไม่ได้ ยอดมาไม่ได้ก็ ดอกมาอย่างเดียวครับ ก็คือ ดอกมาเพื่อที่จะ สั่งลา อันนี้แล้งนะครับ ผมไม่มีระบบน้ำผมก็ปล่อยรกแบบ สุดๆเลยแหละครับ นี่นะครับ ใบดูใบนะ เฉาหมดเลยครับไม่มีน้ำรด ไม่มีระบบสปริงเกอร์ ก็สู้ได้ครับสู้อยู่ถึง ฝนตก แต่ถ้าก็ ที่รักษาถ้ารักษาก็นี่ครับรดน้ำปกติถ้าใครมีน้ำรดก็รดปกตินะครับ แต่ไม่ถึงกับแฉะ ก็คือรด รอบๆตามปกติไม่ให้แฉะ ให้เขามีน้ำเลี้ยงต้น เดี๋ยวก็หายครับ เนี่ย ทาไว้เรื่อยๆถ้าลามก็ทาไว้ ถ้าไม่หายก็ตัดทิ้งครับ เอาแขนงใหม่ อันนี้ปล่อยแขนงใหม่ไว้แล้วก็ รอดูอีกทีครับ จะเป็นยังไง ถ้าหายสนิทดีก็ บางทีก็อาจจะเอาทิ้งหรือไม่ก็เอาไว้ทั้งสอง เลี้ยงไว้ เผื่อเขามีปัญหา อนาคตข้างหน้า เราไว้ใจไม่ได้ครับอย่างนี้ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับ นี่นะครับนี่หายแล้วก็คือแตก ครับ สวัสดีครับ